สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ตั๊กโพสต์ต้อนรับสะใภ้คนใหม่ของตระกูล เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่สวยและแซ่บจริงๆค่ะสำหรับตั๊กบงกชคุณแม่คนสวยของลูกชายน้องข้าวหอม ซึ่งถ้าใครที่ติดตามจะทราบดีว่าตั๊กนั้น เปลี่ยนแปลงตัวเองจนกลับมาสวยเป๊ะสุดๆ ทั้งควบคุมอาหารออกกำลังกายทำให้ตอนนี้มีงานถ่ายแบบติดต่อเข้ามาอย่างรัวๆเลยทีเดียวแต่ถึงอย่างไรก็ไม่เคยทำหน้าที่ภรรยาและแม่ของลูก และถ้าใครที่ได้ติดตามจะทราบดีว่าตั๊กนั้นเป็นลูกพี่ลูกน้องกับนักร้องมาเท่อย่างตูนบอดี้สแลม และยังเป็นหลานของนักร้องเพื่อชีวิตระดับประเทศอย่างแอดคาราบาว ทำให้ที่ผ่านมานั้นแฟนคลับมักจะได้เห็นความน่ารักของตั๊กกับตูนอยู่บ่อยๆ อย่างภาพนี้ที่ตั๊กถ่ายร่วมเฟรมกับตูน น้องข้าวหอมและสาวก้อยรัชวิน ซึ่งแต่ละคนดูแฮปปี้สุดๆ ยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วเวลาที่ใครทำอะไรอีกฝ่าย ก็จะสนับสนุนอย่างเต็มที่อีกด้วยล่ะค่ะและล่าสุดนั้นตั๊กก็ได้โพสต์ภาพร่วมเฟรมกับสะใภ้คนใหม่ของตระกูล โดยเป็นงานแต่งงานของญาติตั๊ก ซึ่งนอกจากนี้ตูนกับก้อย ว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวคู่ต่อไปของตระกูล ก็ไม่พลาดที่จะมาร่วมงานด้วย เพราะว่าทั้งคู่นั้นมีแพลนแต่งงานในวันที่ 28 พฤศจิกายน ที่จะถึงนี้ ซึ่งตั๊กได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่น ขอแสดงความยินดีกับพี่อัดนิติคงมาลัย และเจ้าสาวสุดสวยด้วยนะคะ นั่นเองล่ะค่ะ